สนับสนุนโดยเขียวขจีเม็ดฟูเม็ดเดียวใช้ง่ายละลายทันทีเขียวขจีเม็ดฟูนวัตกรรมการเกษตรใหม่ล่าสุดที่คุณจะต้องร้องว้าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาสทัชกรหงส์วิไลคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับมีการผลิตมังคุดอินทรีย์ขึ้นมาครับเพื่อรองรับตลาดสุขภาพด้วยใครๆก็ชอบทานของมีประโยชน์แล้วก็ของที่ไม่มีสารเคมีใช่ไหมครับวันนี้เรามาดูข่าวนี้กันบ้างดีกว่าครับว่าเขามีเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับในการที่จะรองรับตลาดสุขภาพนี้ได้อย่างไรบ้างทางด้านของนางสาวหฤทัยแก่นลานักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษนะครับที่สวพ.6 ได้เปิดเผยว่าภาคตะวันออกนะครับเป็นพื้นที่ปลูกไม้ผลเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศและเป็นแหล่งผลิตไม้ผลคุณภาพเพื่อการส่งออกนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ความนิยมบริโภคสินค้าที่ปลอดภัยต่อสุขภาพนั้นมีมากยิ่งขึ้นเกษตรกรจึงปรับเปลี่ยนการผลิตแบบใช้สารเคมีเป็นแบบเกษตรอินทรีย์มากขึ้นไปตามลำดับนะครับและทางด้านสวพ.6 นะครับได้ดำเนินการทดสอบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านไม้ผลอินทรีย์โดยเฉพาะมังคุดเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นไม้ผลที่เกษตรกรนั้นมีความต้องการผลิตแบบอินทรีย์มากที่สุดและต้องการมีความต้องการตลาดได้สูงเช่นเดียวกันด้วยนะครับโดยในขณะเดียวกันเทคโนโลยีในการให้ผลผลิตนี้นะครับต้องมีการจัดการระบบการผลิตด้วยการปรับปรุงดินให้มีคุณภาพและให้สมบูรณ์ด้วยโดยมีการใช้ปุ๋ยหมักน้ำหมักจากปลาและก็พืชรวมถึงการจัดการศัตรูพืชก็เน้นการตัดแต่งกิ่งที่มีโรคแมลงเข้าทำลายนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการสะสมโรคใช้สารสกัดจากพืชและน้ำส้มควันไม้ป้องกันโรคแล้วก็แมลงด้วยรวมถึงการป้องกันและกำจัดวัชพืชนะครับด้วยวิธีกลซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยเช่นเดียวกันโดยทางสวพ.6 นี้นะครับก็เน้นให้เกษตรกรนั้นปฏิบัติตามข้อกำหนดตามมาตรฐานของเกษตรอินทรีย์ใช้ปัจจัยการผลิตให้เหมาะสมนะครับแล้วก็รักษาระดับผลผลิตพร้อมทั้งสนับสนุนให้ได้รับการรับรองจากแหล่งผลิตพืชอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตรนั่นเองนะครับโดยในปีนี้ก็มีเกษตรกรขอรับรองการผลิตพืชอินทรีย์ในภาคตะวันออกถึง 1,586 ไร่นะครับและผ่านการรับรองแล้วประมาณ 705 ไร่นั่นเองนะครับในขณะที่มังคุดอินทรีย์นะครับก็ได้รับการรับรองถึง 370 ไร่ก็คิดเป็น 52.5% ของพื้นที่การรับรองก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาในขณะเดียวกันด้วยนะครับโดยในขณะนี้จะส่งผลดีในระยะยาวนะครับต้นทุนลดลงจากการลดพึ่งพาปัจจัยภายนอกผลผลิตก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นสร้างความปลอดภัยต่อตัวเกษตรกรผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคเองด้วยที่สำคัญนะครับก็ช่วยให้เกษตรกรนั้นมีโอกาสในการแข่งขันในตลาดสินค้าเกษตรทั้งในและก็ต่างประเทศเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับนี่แหละจึงเป็นที่มานะครับว่าทำไมเราถึงต้องทำให้เป็นอินทรีย์มากยิ่งขึ้นเพื่อที่ปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภครวมถึงส่งออกไปขายยังต่างประเทศได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับวันนี้ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยเขียวขจีเม็ดฟูเม็ดเดียว ใช้ง่ายละลายทันที เขียวขจีเม็ดฟูนวัตกรรมการเกษตรใหม่ล่าสุด ที่คุณจะต้องร้องว้าว